สวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช anel รถมือ2ใบวังนะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่สาขา 2 บริษัทเพชรยนต์นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวอีก 1 คันนะครับสำหรับตัวกระบะ Smart Cab นะครับตัวสูงนะครับกับเจ้า Toyota REVO นะฮะ 2.4 ตัว E นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะปี 2016 นะครับบริษัทเพชรยนต์นะฮะได้เปิดราคาขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับคันนี้ถือว่าผ่อนน้อยนะฮะผ่อนประมาณ 9,000 บาทตอนนั้นเองนะแบบฟรีดาวไปเลยนะฮะคันนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งรถสไลด์ฟรีนะฮะนะทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับคันนี้จะเป็นโฉม B16 เป็นโฉมแรกของ REVO นะฮะได้กระจังหน้า 2 ชั้นโครเมียมสวยงามนะฮะนะตัวกรอบเองจะเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะครับนะตัดในเรื่องของโลโก้ตรงกลางนะครับโลโก้ใหญ่ๆสีโครเมียมนะฮะมาพร้อมในเรื่องของชุดโคมไฟหน้าเป็น multi reflector นะครับคันนี้มาพร้อมในเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับหรือไฟสปอตไลท์ให้นะฮะคันนี้จะเป็นรถสีขาวป้ายทะเบียน 9367 นะครับกับอีก1คันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการจับจองนะฮะสามารถมาจับจองกันได้เลยนะฮะคันนี้นะฮะ กระจังหน้าสวยโครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะฮะคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะต้องเพชรยนต์เท่านั้นนะครับนะฮะในเรื่องของตัว บานกระจกต่างๆนะครับมีโตโยต้าชัดเจนนะครับนะกระจกเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนหรือ ร้าวนะรอยร้าวรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มาเพราะในเรื่องของล้อแม็กเดิมนะฮะเป็นล้ออลอยนะเป็นล้ออลอยแม็กเดิมนะ6รูนะฮะเป็นดิสเบรกชุดหน้าเบรกหน้าแล้วก็ชุดหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับคันนี้มาพร้อมในเรื่องของยางดันลอปนะครับคันนี้นะยางปี 20 สัปดาห์ที่ 44 นะครับขนาดขอบยาง 265/65 ขอบ 17 นะหรือ R17 นะในเรื่องของดอกยางเหลือๆนะฮะใช้งานได้อีกหลายๆหมื่นโลนะครับในเรื่องของซุ้มล้อภายในนะเบลโชคต่างๆสกีตัวน็อตสกรูต่างๆเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคันนี้นะไม่มีการชนหนักจากด้านข้างอย่างที่เห็นนะโครงสร้างเดิมรถสวยเลยนะมาพร้อมในเรื่องของถาดบันไดนะ แข็งแรงเป็นสีดำด้านนะครับ นะสีสันสวยงามในเรื่องของตัวสีรถเองนะฮะสีถังรถก็เป็นสีขาวนะครับสีขาวไม่มีการกลับสีอย่างแน่นอนนะกระจกมองข้างเป็นกระจกไฟฟ้า built-in นะไฟเลี้ยวข้างให้ติดเรียบร้อยแล้วนะคันนี้นะแล้วก็กระจกมองข้างเองจะเป็นสีโครเมียมตับกับสีดำด้านนะครับนะฮะที่มือจับจะเป็นสีโครเมียมสวยงามนะฮะติดฟิล์มรอบคันนะคันนี้นะฮะในเรื่องของกระจกเดิมนะกระจกเดิมจากโรงงานมีตัวโตโยต้ามีตามาร์คของโตโยต้าชัดเจนนะครับในเรื่องของบานประตูนะบานประตูตกแต่งในเรื่องของสีดำ นะทับกับสีน้ำตาลเป็นที่เป็นผ้านะฮะคันนี้มีตัวลำโพงให้นะฮะทุกด้านทุกบานของประตูนะครับมีที่วางแก้วนะฮะมี ที่ปุ่มกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะฮะคันนี้นะฮะในเรื่องของตัวบานประตูเองก็ตัวน็อตเองสกรูน็อตต่างๆ ตัวเม็ดอาร์ตนะครับรอยซีลต่างๆนะครับจิกมากลับมาสภาพเดิมนะฮะรอยยางขอบประตูตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้นะฮะมาพร้อมในเรื่องของตัวโครงสร้างตรงนี้เลยนะครับสวยๆไม่มีรอยขันใดๆทั้งสิ้นนะฮะมาพร้อมในเรื่องของตัวรอยตะเข็บนะครับรอยตะเข็บเห็นชัดเจนนะครับนะไม่มีการพลิกคว่ำหรือรถตีลังกานะครับแบบนี้เดิมๆนะครับเสาบีสวยๆงามๆกับเบาะผ้านะคันนี้จะได้เบาะหนังนะฮะเบาะหนัง two-tone นะฮะจะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะสวยๆงามๆนะครับคันนี้สำคัญจะเป็น Open Cab หรือ Smart Cab นะคันนี้เป็น Smart Cab ดังนั้นประตูฝั่ง cab จะเปิดได้สัก90 องศาการขึ้นลงนะสะดวกสบายเลยทีเดียวนะฮะในเรื่องของบานประตูต่างๆ ในตัว cab เองก็เดิมนะโครงสร้างเดิมนะครับในเรื่องของตัวน็อตเองมีการเคลื่อนไหวสวยๆงามๆนะฮะ เบาะหนังสำหรับฝั่ง cab นะครับก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะฮะสีดำนะฮะที่พิงจะเป็นผ้านะเป็นผ้ากำมะหยี่นะฮะสวยงามลักษณะตัวรถเองเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้นะสวยๆนะกับเจ้านะฮะ REVO 2.4 ตัว E ตัวรองท็อป B16 โฉมหน้าแรกเลยทีเดียวนะฮะ กับราคาเพียงแค่ 479,000 บาทผ่อน 9,000 คันนี้นะฮะ นะครับล้ออลลอยเดิมนะคันนี้ก็เป็นล้ออลลอยเดิมเหมือนกันนะครับสำหรับชุดหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะครับยางดันลอปปี 20 นะฮะขอบ 17 นะซุ้มล้อภายในนะคาร์ซีต่างๆคาร์ซีต่างๆ ก็อยู่ในเรื่องของตัวโครงสร้างเดิมนะยางอะไหล่ นะยางอะไหล่ยังไม่แตะพื้นด้วยซ้ำเลยนะคันนี้สวยๆเลยนะครับในเรื่องของตัวกระบะเองนะครับสีกระบะสีสันสวยงามมีสติ๊กเกอร์ Prerunner ชัดเจนบ่งบอกรถคันนี้เป็นรถยกสูงนะฮะเป็นรถกระบะตัวสูงนะครับนะไฟท้ายไฟหลอดไส้นะฮะคันนี้นะครับเนาะตัวโลโก้ตัวสัญลักษณ์ต่างๆ ตัวอักษรสีโครเมียมชัดเจนแล้วก็อยู่ครบนะครับนะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมีกันชนหลังเป็นสีโครเมียมนะขาบันไดแข็งแรงสีดำด้านนะครับป้ายทะเบียน 9367 คันนี้ยังว่างอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถกระบะนะฮะรถกระบะคันนี้เนาะกระบะเป็นกระบะตัวสูงตัว cab ไว้ใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้เนาะขับสบายในเรื่องของการขับขี่นะสบายในเรื่องของการขับขี่สบายเลยนะฮะ ในเรื่องของแม็กไลเนอร์นะครับจะได้แม็กของแม็กไลเนอร์เลยนะฮะตัวแม็กไลเนอร์เองก็ลักษณะของสีของตัวแม็กไลเนอร์เองก็ชัดเจนนะครับไม่มีรอยฉีกขาดรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหานะ รถกระบะสีขาว สีสันสวยงาม สภาพนางฟ้าโครงสร้างดีนะฮะ กับราคาย่อมเยาราคาเบาๆกระเป๋านะฮะคันนี้เนาะกับตัว REVO นะฮะ 2.4 ตัว E พระตัว E นะฮะ ตัวรองท็อปเบาะหนังนะครับ ปี 16 นะครับ ราคาขาย 479,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบานประตูฝั่งคนขับกันบ้างเลยนะฮะ ในเรื่องของ ฝั่งประตู ฝั่งคนขับนะ เป็นบานประตูแท้บานประตูเดิมนะฮะ รอยซีลรอยอาร์ตสกรูน็อตรอยซีลต่างๆ อยู่ครบยางขอบประตูไม่สึกไม่เสื่อมนะครับนะ มี กระจกหน้าต่างฝั่งกระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งคนขับจะได้ออโต้นะ central lock นะ central lock ต่างๆ ที่ล็อกกระจก แล้วก็ปรับมุมมองทิศทางของกระจกมองข้างได้เลยทีเดียวนะฮะมาพร้อมในเรื่องของพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ 3 ก้านนะครับ สีตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกด้วยนะแอร์แบ็กคู่หน้า และที่สำคัญเลยนะฮะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเบาะหนังสีสันสวยงามปรับมือทั้งสองฝั่งนะฮะคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันนะฮะว่าเลขไมล์คันนี้ จะเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่มาดูกันเลยนะครับ ลักษณะของกุญแจคันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ลักษณะของกุญแจจะเป็นรีโมทนะฮะรีโมทล็อก unlock นะครับ แล้วก็จะเป็นดอกไขนะฮะ ตอนนี้ผมสตาร์ทไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับสำหรับตัวการสตาร์ทในเรื่องของระบบไฟฟ้าและแบตเตอรี่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะใช้งานได้ปกติหน้าปัดแสดงหน้าจอต่างๆอยู่ครบนะครับ Eco Mode Power Mode ใช้งานได้ปกตินะฮะคันนี้ก็เป็นรถ Revo รถกระบะ Smart Cab นะฮะรุ่น Toyota REVO 2.4 ตัว E Smart Cab ปี 2016 นะคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับไมล์กิโลนะฮะตอนนี้อยู่ที่ 221,536 กิโลเมตรนะฮะคันนี้เป็นกิโลเมตร เป็นไมล์กิโลแท้ไม่มีการกรอมาอย่างแน่นอนนะคันนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าเลขไมล์จะค่อนข้างจะสูง แต่ว่าสมรรถนะการขับขี่ยังสมบูรณ์แบบนะครับ ใช้งานได้ปกติอีกหลายหมื่นโลอีกหลายแสนโลเลยทีเดียวนะฮะ คันนี้ก็มาพร้อมในเรื่องของหน้าปัดเดิมนะเป็นหน้าปัดอนาล็อกนะครับนะคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำนะคันนี้จะเป็นสีดำอนาล็อกนะ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นอนาล็อก แล้วก็มีจอที่เป็น นาฬิกาเป็นดิจิตอลนะฮะตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับพาดยาวไปเลยนะสวยงามนะฮะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของเครื่องเสียงเดิมของโรงงานโตโยต้าเลยทีเดียวนะฮะเป็นเครื่องเสียงจอใหญ่แต่เป็นแบบปุ่มกดนะคันนี้ DVD FM นะครับแล้วก็บลูทูธใช้งานได้ปกตินะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัว Air เองนะครับ Air เป็น Air Analog ปรับได้ 4 ระดับเลยทีเดียวนะครับมีที่เสียบอะแดปเตอร์อยู่ 2 จุดนะฮะมีที่วางแก้วอีก 2 จุดนะฮะที่วางโทรศัพท์เกียร์ออโต้หุ้มหนังนะหุ้มหนังเรียบร้อย มีตัวกรอบเองเป็นสีเมทัลลิกนะครับการขับขี่ ก็มีการขับขี่แบบ power mode หรือ eco mode ประหยัดน้ำมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ที่วางในเรื่องของเหรียญก็ได้ หรือว่าจะเป็นนามบัตรก็ได้ ตรงนี้ที่เก็บสัมภาระต่างๆนะครับ ครบๆเลยนะฮะคันนี้ในเรื่องของคู่มือนะคู่มืออยู่ครบนะสำเนาเล่มยังไม่มีแต่เราใส่ให้ไม่มีปัญหา เพราะสำเนาเล่มเรามีอยู่แล้ว และเล่มเองเราก็มีนะฮะคันนี้เป็นรถถูกกฎหมายซื้อขายแบบถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะฮะคันนี้นะครับด้านบนนะฮะเป็นผ้าเพดานนะเป็นผ้ากำมะหยี่สีสว่างนะครับนะในเรื่องของที่บังแดดก็มีทั้งสองข้างเลยนะฮะ นะไฟส่องภายในแบบกดเป็น warm light นะทั้งสองฝั่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือจะเป็นโซนกลางนะตรงบริเวณฝั่ง cab ด้วยนะครับ นะก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้านะฮะเจ้า Toyota REVO นะฮะ 2.4 ตัว E นะฮะราคาขาย 479,000 บาทนะครับนะปี 2016 รถสีขาวป้ายทะเบียนนะฮะ1เท่า1เท่า1เท่าเสือนะ1ต่อเท่าสอเสือนะฮะ9367 ป้ายกรุงเทพนะเครื่องดีเซลนะฮะแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องดีเซล4สูบนะครับคันนี้นะฮะถือว่ารถอีกหนึ่งคันที่น่าจับจองน่าใช้นะฮะอีกหนึ่งคันสำหรับเจ้านี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ฝากระโปรงนะฮะในเรื่องของเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะฮะเรามาดูกันเลยนะครับตามมาเลยครับผม ตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้องเครื่องยนต์ของเจ้า REVO 2.4 Smart Cab ปี 16 นะคันนี้นะเป็นเครื่องดีเซลเดิมนะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลเดิมเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ นะคันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซล4สูบนะครับแล้วก็ได้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะฮะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะฮะลักษณะของเครื่องยนต์เดิมนะครับไม่สึกนะในเรื่องของน้ำมันหรือน้ำมันเยิ้มหรือน้ำมันซึมจะไม่มีให้เห็นเลยนะฮะเพราะเครื่องยนต์เดิมนะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับในเรื่องของตัว marking QC mark ต่างๆอยู่ครบนะตัวสกรูน็อตเองก็ไม่มีการเคลื่อนไหวนะไม่มีรอยขันแสดงว่าคันนี้เครื่องยนต์เดิมไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะฮะในเรื่องของตัว เบรก ABS ได้อีก 4 ตัวคันนี้นะเครื่องยนต์สวยๆงามๆนะครับได้แบตเตอรี่ลูกใหม่ลูกใหญ่นะเป็นของยูอาสะนะฮะแบตเตอรี่เดิมแบตเตอรี่สวยแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่นะฮะในเรื่องของตัวแผ่นเพจนะครับ สัญลักษณ์สติ๊กเกอร์มกอยู่ครบนะฮะ ตัวสกรูน็อตต่างๆรอยซีลเห็นชัดเจนนะครับไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นหรือมีการชนจากด้านข้างหรือจากด้านหน้าอย่างที่เห็นเลยกันนี้เดิมๆจากโรงงานแล้วก็รถสวยนะรถสวยนะฮะครับรถสวยคุณภาพเกรด A ต้องเพชรยนต์อย่างเดียวเลยทีเดียวนะฮะในเรื่องของตัวสกรูน็อตนะฝากระโปรงนะครับแผ่นกันความร้อน ในรูปแบบสมบูรณ์และสภาพสมบูรณ์มากเลยนะฮะคันนี้ก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถกระบะนะครับเป็นตัวแคปตัวสูงเกียร์ออโต้นะฮะคันนี้คือตอบโจทย์เลยทีเดียวนะฮะกับเจ้า REVO 2.4 Smart Cab นะครับปี 16 ออโต้นะฮะไมล์ 202,000นะครับราคาขาย 479,000 บาทนะครับนะคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นเองแบบฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะแถมพิเศษตรงช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพชรยนต์นะครับนะฮะ ส่งรถสไลด์ถึงบ้านนะฮะแบบฟรีนะฮะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั่วประเทศเลยทีเดียวนะฮะ นะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันห้างกับเจ้านี้เลยนะครับนะ ก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้นะผมวังนะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ